สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา พูดถึงอาการของบักดำที่โรยลาเหลือเกิน แก่แล้ว15 ปี ตอนนี้ก็ลูกปืนหลังก็ได้เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ มา ก่อนที่จะจากกันก็ขอฟังเสียงครั้งสุดท้ายหน่อยนะ ใครได้คันนี้ไปก็จะโคตรคุ้มเลยนะท่อแต่งบ้าง ฝั่งนู้นก็มี shifter นะ แล้วก็เรียบร้อยนะทุกอย่างทำให้หมดแล้วเรียบร้อยนะ นี่เป็นไงรอบเดินเบา ถึงก็ตัวพันเหรอครับ ไฟหน้าก็เปลี่ยนให้แล้วนะ มี shifter นะผม shifter ของ ไอเจนอะไรสักอย่างเนี่ยดี แล้วก็ปูนยางก็หมดเรียบร้อยใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มเลยล่ะ เรามาฟังเสียงกัน มีไฟไหม โอ้โห อยู่ปุ๊บเลย เมื่อกี้รอบเท่าไหร่ไม่รู้อะ โอเคครับผม